ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงสรุปตลอดสัปดาห์นะคะอาการของตลาดหุ้นไทยนะคะเป็นอย่างไรบ้างในฝั่งเอเชียพลัสค่ะ
ครับ ถ้ามองทั้งสัปดาห์เนี่ย สัปดาห์นี้เราก็ยังเห็นภาพของตัวตลาดที่ค่อนข้างจะดูผันผวนอยู่หน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆถ้าเริ่มต้นสัปดาห์ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะเห็นอาการการย่อตัวลงมานะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเวลาปิดกลับไปเนี่ยเราก็เห็นการปรับตัวลดลง
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับตลาดอื่นในภูมิภาค ซึ่งส่วนหนึ่งผมมองว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่ตัว ระดับราคาหรือว่าตัว earning ของบ้านเราเนี่ยมันยัง support ได้ดีอยู่นะครับ เพราะนั้นก็คงเห็นภาวะผันผวนนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตได้เนี่ยผมคิดว่ากรอบการเคลื่อนไหวในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะถูกกดลงมานะครับให้อยู่ในกรอบที่ต่ำกว่า
ค่ะ
1,380 เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ เพราะนั้นผมก็ยังมองว่า โซน area ในช่วงตั้งแต่ 1,380 ขึ้นไปเนี่ยนะครับ คงอะไรที่เราผ่านได้ค่อนข้างจะยากลำบากนะครับ ยิ่งทะลุ 1,400 เนี่ยผมว่ายิ่งยากใหญ่ เพราะว่าโดยสภาพแวดล้อมตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งชัดเจนเลยเนี่ยคือเรื่องของมูลค่าการซื้อขายนะครับก็ต้องบอกว่ามันบางลงนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เยอะเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีรายการ big lot ของปูนซีเมนต์ไทยเข้าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัดรายการนี้ออกเนี่ยเราก็ยังเห็นมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างจะบางอยู่นะครับทีนี้มูลค่าการซื้อขายที่บางเนี่ยมันแปลว่ากลุ่มนักทุนที่มีการเทรดแล้วก็มี
อืม
direction กับตลาดหุ้นบ้านเราตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักทุน ภายในบ้านเรานี่เอง นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นนักทุนภายในบ้านเรานะครับ เราก็ต้องลงมาสำรวจสไตล์การลงทุนเราว่าเป็นยังไงครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าเรามีลักษณะของการ trading ทำกำไรในช่วงสั้นๆเนี่ยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ trading ทำกำไรช่วงสั้นนะครับ ซื้อไปแล้วนะครับก็ถึงระดับหนึ่ง index ปรับตัวขึ้นนะครับ ก็จะมีแรงขายทำกำไรออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ นะครับทำให้ตลาดเราจากตัวนี้ไปเนี่ยยังคงต้องเคลื่อนไหวในกรอบแคบต่อไปอีกพักใหญ่ครับ
ค่ะสัปดาห์หน้าน่าจะกรอบขนาดไหนคะ
ก็สัปดาห์หน้าผมก็ยังมองโซนตั้งแต่ 1,380 ถึง 1,400 เนี่ยมันเป็นบริเวณแนวต้านที่มีความแข็งแกร่งนะครับเหตุผลเพราะว่าที่
ค่ะ
1,380 เนี่ยถ้ามองกันค่า current PE นะฮะเราจะอยู่ที่ 16 เท่า นะครับแล้วถ้าเป็น 1,400 นะครับ current PE เนี่ยมันก็จะวิ่งไปถึงประมาณสัก 16.3 เท่านะครับ ซึ่งผมมองว่าระดับ current PE ขนาดนี้เนี่ยถ้าจะวิ่งต่อไปได้เนี่ยมันคงต้องอาศัย volume ที่เป็นลักษณะของ fund flow ที่ ใหญ่พอสมควรแล้วก็มีความต่อเนื่องเนี่ยเข้ามา support นะครับ แต่ว่าเท่าที่มองภาพตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณที่จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็น่าที่จะเคลื่อนไหวนะครับอยู่ในโซนที่ต่ำกว่า 1,400 จุดครับ
ค่ะส่วนทางด้านกรอบแนวรับล่ะคะ
แนวรับเนี่ยถ้ามองจุดแรกนะครับตั้งแต่การ
ค่ะ
test สัปดาห์นี้เนี่ยก็คงจะเห็นว่า 1,370 เนี่ยคงทำหน้าที่เป็นแนวรับ เพราะว่าถ้าจะดูแล้วปัจจัยทางพื้นฐานใหม่ๆที่จะไปกดทำให้ราคาลงแรงๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับ ยังต้องรอติดตามข่าวในสัปดาห์หน้าใน 2-3 ส่วนนะครับ อันนึงคือเรื่องของตัวราคาน้ำมัน
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องดูว่าเทรนด์เนี่ยจะอ่อนตัวลงอีกไหมนะครับ แล้วก็อีกสักระยะหนึ่งเนี่ยก็คงจะมีประเด็นเรื่องUS เข้ามานะครับ2 เรื่องนะครับ
ค่ะ
อันแรกคือเรื่องดอกเบี้ยที่เราตามอยู่แล้วนะครับ อันที่2เนี่ยคงเป็นเรื่องของปีงบประมาณใหม่เขาก็มันจะเข้ามาเหมือนเรานะฮะ1ตุลานะครับทีนี้เมื่อเข้าสู่ปีงบประมาณใหม่เนี่ยก็คงต้องมีการ
ค่ะ
ขออนุมัติเรื่องเพดานหนี้กันอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้เราต้องมาติดตามครับ
โอเค3ประเด็นในช่วงสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ
ครับ
อืมค่ะแล้วหุ้นในกลุ่มไหนถ้ากรอบแนวรับ 1,370 กับ 1,400 ตรงบริเวณนี้ค่ะ
ครับ คือถ้ามอง return ภาพรวมทั้งตลาดเนี่ย return ต่ำมากนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าจะชนะให้ได้แล้วสร้างผลตอบแทนเนี่ยคงต้องเป็นลักษณะที่เป็น selective buy
ค่ะ
นะครับ ถ้า selective buy เนี่ยเราก็คงต้องวิ่งตามไปในหุ้นที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากมาตรการภาครัฐ อันแรกเลยคงเป็นพวกพัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อขายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคงต้องรอดูว่าภายใน2สัปดาห์นี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีบอกว่าน่าจะเห็นการประกาศนโยบายที่ชัดเจนออกมานะครับซึ่งผมคิดว่ากระแสการเก็งกำไรในกลุ่มนี้เนี่ยยังมีอยู่นะครับ
ค่ะ
ถัดมาเนี่ยคงเป็นกลุ่มพวก ที่เกี่ยวเนื่องกับแผนที่เขาจะมีการเร่งลงทุนในโครงการพวก PPP นี่นะครับ พวกรถไฟฟ้า3เส้นทางที่ประกาศเป็นข่าวมาเมื่อเช้านี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าออกมานะครับ ผมว่าโอเปอเรเตอร์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ อย่าง BTS เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มีกระแสหนุนนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มนึงคงเป็นพวกรับเหมาก่อสร้างนะครับ
อืม ค่ะ3กลุ่มนี้นะคะ
ครับ
ทีนี้กลุ่มพัฒนาเพื่อที่อยู่อาศัยกลุ่มตัวที่พี่เทิดแนะนำยังเป็นกลุ่มตัวไหนคะ
ก็เราคงเน้นไป2ตัวนะครับ คือตัวแสนสิรินะครับซึ่งแสนสิริเนี่ยเราดูว่า
อ๋อเหมือนเดิมใช่ไหม
earning ครึ่งปีหลังนะครับเทรนด์ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอีกตัวหนึ่งก็คงเป็นตัวพฤกษานะครับ เพราะว่าดูแนวทางของมาตรการเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าคงจะเน้นไป support กลุ่มผู้ซื้อที่มีฐานรายได้น้อยหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มdeveloper ที่มีฐานลูกค้าอยู่ในกลุ่มนี้เยอะเนี่ยก็คงจะเป็นพฤกษาครับ
ค่ะพฤกษาตอนนี้ก็วิ่งขึ้นมาอยู่ที่บริเวณระดับ 28 นะคะถ้าจะ upside จากตรงนี้ตรงไหนคะ
ก็ดู fair value ทางพื้นฐานเราอยู่ที่ 34 บาทครับ
ค่ะ
34.4 ครับ
พื้นฐาน 34.4 บาทนะคะ
ครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็ BTS ใช่ไหมคะที่แนะนำ
ใช่ครับ BTS ก็ fair value เราอยู่ที่แถวๆ12 บาทนะครับ แล้วก็ดูประเด็นเรื่องการที่เขามีความสนใจเป็นพิเศษในรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ก็ต้องดูว่าตรงนี้เนี่ยจะเดินหน้าไปทางไหนนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเขาได้เป็นโอเปอเรเตอร์ขึ้นมาจริงเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประเด็นที่ ช่วยมาหนุนราคาหุ้นได้ครับ
ตอนนี้มันแต่ของ BTS นะพี่เธอสังเกตดูมันยืนแบบแคบมากคืออยู่ที่บริเวณ 10 บาทกับ 9 บาทตรงนี้นะฮะไม่เคยไปไหน
เพราะว่าถ้าไม่มีประเด็นอะไรใหม่เนี่ยครับส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นลักษณะของการเล่นแล้วก็รอรับ Dividend Yield นะครับเพราะว่า Dividend Yield ของ BTS เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงนะครับถ้าราคาแถวนี้นะฮะ Dividend Yield เนี่ย น่าจะอยู่แถวๆประมาณสัก 6% กว่าๆนะครับอันนั้นทำให้ราคาหุ้นมันยืนได้แต่ที่มันไม่ได้ขยับตัวขึ้นเพราะว่ายังไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่ๆที่เข้ามาจุดกระแสขึ้นมานะครับซึ่งเราก็มองว่าไอ้ตัว
ปันผลนะฮะ
PPP รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยก็น่าจะมีส่วนช่วยเขา
สีชมพูที่ว่านะฮะล่าสุดนะฮะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าตัวนี้มันรู้สึกหนักนะฮะไป BTS
ก็ต้องถือว่าหนักฮะต้องถือว่าหนักนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็แต่ที่ยังถือกันอยู่ได้เพราะว่ายิวเนี่ยแหละฮะยิวมันสูงครับ
ฮะฮะ อ่า ค่ะตอนนี้ก็บริเวณ 6% นะฮะส่วนรับเหมาก่อสร้างแนะนำตัวไหนเด่นคะ
ก็คงเป็นตัว contractor ขนาดใหญ่นะครับคือราคานี้เนี่ยผมคิดว่าคงเก็งกำไรกันได้นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องระวังไว้นิดนึงว่า PE ส่วนใหญ่เนี่ยมันสูงแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะเก็งกำไรเด่นเรื่องงานก่อสร้างพวกนี้เนี่ยก็ต้องเน้น contractor ขนาดใหญ่ CK STEC ITD นะครับก็คง trading กันไปนะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยอย่างที่ว่าไปครับ
เป็น trading ค่ะก็ นั่นก็คือกรอบในช่วงสัปดาห์หน้ามองก็ไม่ได้ขยับอะไรมากมายเนาะ
ครับใช่ครับ
นี่มันสิ้นปีงบประมาณไทยเดือนกันยาเหมือนกันใช่ไหมคะ
สัปดาห์หน้าครับก็สิ้นกันยาครับ
แต่ตัวเลขล่าสุดนะพี่เทิดในส่วนของแบงก์ชาติที่มีการประกาศอ่อนออกมาจะส่งผลอ่อนไหวไหมฮะกับแนวโน้มทางด้านเซนติเมนต์ของตลาดในสัปดาห์หน้า
ก็จริงๆถ้าดูตัวเลขถ้ามองถึงตัวประมาณการ GDP นะฮะ
ค่ะลดลง
ของเอเชียพลัสเองเนี่ยเราทำไว้ที่ 2.7 ในปีนี้อยู่แล้ว
อ๋อเท่ากันเลยเหรอฮะ
นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นก็เราคิดว่าเราน่าจะสะท้อนไปในประมาณการแล้วครับ
อ๋อก็ไม่แปลกใจที่การที่ปรับลด GDP ของธนาคารแห่งประเทศไทยในรอบนี้
ครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไรครับเพราะตัวเลขเราใกล้เคียงกันครับ
ค่ะค่ะวันนี้เห็นตัวเลขออกมานะคะ ตัว GDP ลดลงนะคะแล้วก็ตัวหลายๆตัวก็ลดลง มีตัวเดียวที่เพิ่มขึ้นเฉพาะตัวการลงทุนของภาครัฐเท่านั้นเอง
ครับใช่ครับอันนั้นก็ถือว่าเป็น ตัวจักรใหญ่ที่ทำงานแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะ โมเมนตัมในส่วนของเรื่องราวของอเมริกาในวันนี้นะคะที่ฝั่งยุโรปได้มีการดีดตัวขึ้นกรณีที่ทางคุณเยเลนบอกว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมคะ ชัดเจนในสิ้นปีนี้ใช่ไหมคะ
ครับก็เห็นเขาคิดว่ามีโอกาสปรับภายในสิ้นปีนี้
ค่ะ
นะครับเว้นแต่ว่ามีตัวเลขอะไรที่ออกมาแล้วมันสร้างความไม่มั่นใจอย่างรุนแรงก็คงจะเลื่อนไปเป็นปีหน้าครับ
ค่ะ อ๋อทำไมตลาดหุ้นในยุโรปขึ้นแต่ตลาดหุ้นฝั่งเอเชียไม่ขึ้นล่ะฮะ
ผมคิดว่าตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่สะท้อนจากประเด็นเรื่องตัว Volkswagen ด้วยหรือเปล่าเพราะดูเหมือนว่า
อ๋อจด
ราคามันก็ไปตอบรับตรงนั้นเนี่ยมาก
ก็เลย
พอสมควรแล้วนะครับเพราะนั้นก็ถึงจุดหนึ่งก็มีการดีดตัวกลับ
ก็เลยเด้งใช่ไหมฮะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะฝั่งเอเชียก็เลยไม่ได้ขยับอะไรมากมายใช่ไหมคะ
ก็เราคงไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็อาจจะได้อานิสงส์บ้างในส่วนตลาดบ้านเราก็คงจะเห็นว่าช่วงบ่ายเนี่ยพอเห็นยุโรปบวกเราก็มีอาการดีดกลับขึ้นมาส่วนหนึ่งแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าโซนเหนือ1380ขึ้นไปเนี่ย แนวต้านมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งครับ
โอ้ค่ะค่ะ1380นะคะค่อนข้างที่หนัก แล้วอาการของหุ้นปูนใหญ่ได้ตามไหมคะทางฝั่งเอเชียพลัส
ก็ปูนใหญ่เราก็แนะนำซื้อครับราคานี้ผมคิดว่าลงมาโดยที่ไม่ได้มีเหตุทางพื้นฐานเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในส่วนของปิโตรเคมีตัวสเปรดก็ยังดูดีอยู่
ค่ะ อืม
นะครับแล้วเทรนด์ของตัว operation ในพวกวัสดุก่อสร้างไตรมาส 3ก็น่าจะดูดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นราคาลงมาถ้าไม่ได้เกี่ยวกับพื้นฐานเราก็มองว่าเป็นโอกาส
อืม
นะครับ Fair Value เราทำไว้580ครับ
580ตอนนี้400แต่ทำไมราคาหุ้นมันยังอ่อนๆไปเรื่อยๆสำหรับปูนใหญ่
ก็อันนี้ตอบไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าราคาแบบนี้ถามว่า action เป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ
ทางเราคิดว่าเราแนะนำให้ซื้อเข้าพอร์ตครับ
อ๋อค่ะนะก็ยังเก็บเข้าพอร์ตต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ